Color เหรอ
ใช่ Color Filter
Color setting ไง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไป on
ใช่ปะ แล้วก็อะไร อะไร on
turn on
ที่พิมพ์ว่า grayscale ง่ายกว่าจริง
Grayscale
ชื่อเป็นอะไรเดีย
ไหนวะ grayscale
นี่ที่พิมพ์เงี้ยพี่เป็น
ไม่เห็นมีเลย
มีมันจะอยู่ใน
ที่พิมพ์ว่า grayscale
เนี่ยนะ
Color Filter Setting อ่ะ
ใช่แล้วก็กด on
Col-
อ๋ออุ้ยเหี้ย อุ้ยแต่มันต้องเปลี่ยน
แล้วก็ออกไปเปลี่ยนชื่อกันออกไปเปลี่ยนชื่อก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่มันต้องเปลี่ยนชื่อด้วยป่ะถ้าอย่างเงี้ยมันต้องต้อง
เออเอาชื่ออะไร
เออ
เปลี่ยนชื่อเหมือนกันน่ะมันต้องตั้งตั้งชื่อยังไงให้เหมือนกันอ่ะ
เอาชื่อเอาชื่ออะไรเอาชื่ออะไร เอาชื่ออะไรเอาชื่ออะไร
ตั้งชื่ออะไรอ่ะ
เอาตัว I ไม่ก็ตัว L ก็ได้อะ
อะไรอ่ะหนูไม่เอา ไม่ <laughs>
ไอ้เชี่ยไม่ได้เป็นสักทีไว้กรวก ไอ้เชี่ยกูอยากเป็นบ้างว่ะ อยากเป็นนะ ไอ้สัตว์เอ้ย ถ้าพี่เป็นเป็นโดดหลุมตอนหน้าเกรียนๆหนึ่งทีพี่โดดโดดหลายทีเลยพี่บอกให้ แต่พี่ต้องได้เป็นก่อนนะมันโอกาสหนึ่งในสิบอะมันยากอะเด ประเด็นนะ killer เขาไม่ฆ่ากันเหรอ โอ้โห killer โคตร noob เลยไม่ใช่กูแน่นอนแหละถ้าเป็นกูกูปรัวไปหลายตัว
ผมเห็นศพอยู่ห้องกล้องแต่ผมเห็น
เอ้ยมันมีคนนึงวิ่งลงมาใครไม่รู้กูไม่รู้มันสีคำคำเว้ยมันสีคำคำ
สี ใช่ใช่ สีสีดำเป็นสีดำสีคำคำว่าแต่ไม่
เออมาสีคำคำมาสีคำคำเว้ยมาสีคำคำเว้ย
เนี่ย
ตัวไหนวะ
อาระจากการคาดเดาของกูนะ
บนซ้ายบนซ้ายบนซ้าย บนซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนที่สองนะ
เออคนที่สองไงคนที่สองมาก่อนเลย
เป็นไปได้
สองจาก
ของผมดำสุดนะคน report
ไอคนที่สองมาก่อนเลยเจอกัน แล้วเดี๋ยวก็เราจะเอาเอาตัวซ้ายล่างสองตัวนั้นออกแล้วก็ตัวขวาล่างอีกตัวหนึ่ง
เอ้าบวกตัวไหนเนี่ย
ปวดปวดปวดคนที่สองจากซ้าย <laughs> ให้เชียร์อย่างปั่นเลยฉัน เฮียไม่ใช่วะ คือตัวมันสีคำคำเว้ยกูเห็นมันโดดรวม แต่กูไม่รู้คำไหน
คำเหรอ
เออตัวมันสีคำคำ
เดี๋ยวนะ
มันไม่ได้
ขวาคนที่สองไหม
<laughs>
ผมไอ้ตัวที่
ขวาคน
อ่ะกูขอดูก่อน
หกกับเจ็ดนะหกกับเจ็ดหกกับเจ็ดตัวไหนวะ
มัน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 ไม่ น่าจะเป็นซ้ายตรงโซนซ้ายล่างว่ะ ไอตัวไอตัวโซนล่างอ่ะไอโซนโซนซ้ายล่างอ่ะแล้วก็ขวาล่างอ่ะไอตัวที่เพิ่งโหวตอ่ะใครเพิ่งโหวตอ่ะ
ซ้ายล่างเหรอ
ใครเพิ่งโหวตอ่ะ
ใช่ไหม
เอ้ยโหวตไอคนที่เพิ่งโหวตเลยไป
โอเคชิบ
โอเค
โหวตแรกเลย
เจอกัน
เฮ้ยจินนี่ยามโรเธอตายไปแล้วเหรอ ไอ้กลัวอ่อนแอเหลือเกินนะ
กูไม่น่าโหวตเลยเลย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ กูกดโหวตไปแล้วด้วยสะเด้ ตัวไหนวะ ไอ้เหี้ยมันค้ำทุกตัวเลยว่ะไอ้กูรู้ว่าคือสีขาวว่าไม่ใช่แล้วครับตอนเนี้ยมันคล้ำอ่ะโซนมันคล้ำคล้ำอ่ะ
อะไรวะสีเทาอ่ะสักคนหนึ่งอ่ะ
มันค้ำอ่ะ
ตัวไหนวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไม่ใช่สีขาวปะหรือสีขาวตายวะ
สีขาวไม่ไม่ใช่สีขาวอยู่แล้วเว้ยไอคน report เนี่ยไม่น่าใช่อยู่แล้ว
ผมว่าตัวบน
ไอ้ skip skip ดีกว่า
บนซ้าย
skip ดีกว่า skip เหลือห้าคน
ทำ quest นะ
skip ดีกว่าเออทำ quest ดีกว่าใครไม่ทำ
ทำ quest
quest อะ มันไม่ได้คำมากนะพี่กลางๆอ่ะก็พี่เลยไงกลางๆอ่ะ กลางๆนี่ก็พี่เลย
ไม่ไม่ใช่สีเข้มอ่ะ
ไม่ได้สีเข้มก็ไอคนข้างล่างพี่เว้ย
อืม
ตัวไหนวะ
ดู ไอคนข้างล่างพี่อ่ะไอขอดูสีก่อน
พี่คนไหนวะ
พี่บนพี่คนซ้ายบน
ผมผมขวาบน
ก็
โอ้ ผมเอ้ยตัวไหนวะ
คน report ปะวะ
แต่จริงๆ quest มาเหลือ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 แค่อันเดียวอ่ะใครไม่ทำ quest skip ได้ skip ได้อยู่สี่คนอ่ะ skip ไป ใครไม่ทำ quest เนี่ยไอ้กรูวะ
โคตรนัวเลยวะ ผีไม่ทำเปล่า
ผมน่าจะเสร็จผมเสร็จ
ไม่ทำครับ
ชอบอะปาดกันมาเลยเออปาดกันมาเลย สีนี้ปะหรือสีนี้ปะไม่ใช่สีดำสุดอะสองอันเนี้ยไม่รู้ใครก็ใครสักคนหนึ่งอะโอ้โหเหี้ยสีเหมือนกันไป เออ
ใครเป็นอ่ะ
<laughs> ใครเป็นอ่ะ
พอเป็นอีกแล้ว
ใครเป็น
พี่
ใครเป็น
หนูตายคนแรก
ปอเป็นอีกแล้ว
แค่นั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
คือเริ่มเกมปอฆ่าช้าไป
เออ
เออมันฆ่าช้าไปเว้ย
เออปอฆ่าช้าไปเริ่มเกมอะ
ใครได้เป็น killer เมื่อกี้ฆ่าช้าจัด
ปอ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 